นี่บูธของสเวนเทคนะคะ เครื่องของเรา มีโชว์มากมายค่ะ เครื่องลายบรรจุ ลายบรรจุของเหลว แบบสายพาน ปิดฝาเกลียวนะคะ มาที่เครื่องห่อแนวนอนค่ะ อัตโนมัติค่ะ ต่อด้วยเครื่องตรวจจับโลหะ แล้วก็เครื่องเช็คเวทค่ะ สินค้าตัวอย่างค่ะ
พี่รีบเบิกตังค์หน่อยสิ
เครื่องชิงค่ะ เครื่องชิงออโต้ค่ะ เครื่องบรรจุซองค่ะ บรรจุของเหลว ใส่ซอง อันนี้เครื่องบรรจุแป้งค่ะ มีลูกค้าโซแล้วนะคะ อันนี้เครื่องบรรจุเม็ดเล็กค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลือกสรรหาได้ที่สเวนเทคนะคะ อันนี้เครื่องบรรจุซองอัตโนมัติแบบซองสำเร็จรูปนะคะ อันนี้เครื่อง ลดความชื้นค่ะ เครื่องบรรจุซองแบบ ซองยาวค่ะ อันนี้แบบซองสามเหลี่ยมค่ะ น่ารักค่ะ อันนี้เครื่องบรรจุชานะคะ ชาสมุนไพรค่ะ นี่ค่ะ มีเชือกมีสายดึงค่ะ อันนี้เครื่องบรรจุแบบซองซีลสามด้านสี่ด้าน ตัวนี้ก็เป็นของเหลวแต่เป็นไฟบ้านค่ะ